สวัสดีครับ พบกันใน Pocket Monster หรือว่าเกมโปเกมอนนั่นเอง ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้บอกว่าผมเอ่อได้ปลาที่เป็นตัวเมียมาใช่ไหม แล้วพอพอดีผมกดผิด ทำให้เซฟผิดนะครับ ก็เลยต้องเริ่มเล่นใหม่ แล้วไปรับปลาตัวใหม่มาก็ได้มาเป็นเพศผู้นะครับ ก็ให้ตรงกับเอ่อหน้าตาของน้องเลยเนาะ เพราะว่าหน้าตาน้องดุมาก ก็นี่นะครับ โรงยิมจะอยู่ตรงนี้ นี่ในโรงยิมก็จะมีเอ่อลูกทีมอยู่สองคนแล้วก็มีหัวหน้ายิมเลยเป็นผู้หญิง แต่ว่าผมขอไปทำอย่างอื่นก่อนละกัน ก็คือข้างบนนี้ครับเอ่อมันจะมี มีที่พิเศษอะให้เราไปรับ quest เหมือนเป็นเป็นภารกิจแล้วกัน เรียกภารกิจ อ้อแต่เราเจอกรีนก่อนครับ เป็นคู่ปรับเราเนาะ โอ้โปเกมอนเขามีตั้งสี่ตัวเนี่ย ก็ตอนต่อสู้ผมจะขอกดเร่งความเร็วเลยนะ นี่ครับก็จากที่ปลาตัวแดงๆใช่ไหม ปลากระโห้เหรอ ตอนนี้ผมพัฒนาให้เป็นร่างสองแล้วก็เป็นกลายเป็นตัวสีฟ้าแล้วก็มีความแข็งแกร่งขึ้นมากๆนะครับ ต่างจากร่างแรกมากๆ อ้าว ก็เพิ่งชมไปเมื่อกี้แต่ตุยเย่ซะแล้ว เพราะว่าเขาสู้มาประมาณสามตัวแล้วใช่ไหมก็อาจจะเสียเลือดไปเยอะครับ โอเค พอเราชนะเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนต่อ อะไรเนี่ย เขาบอกว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเขาให้อะไรเรามา Flame Checker นะครับ Chatty Gossip คืออะไร ไหนลองดู เหมือนเป็นโทรศัพท์เอาไว้โทรคุยหรือเปล่า ไม่รู้อะ คุยกับด็อกเตอร์ครับ อะไรก็ไม่รู้ งั้นไปกันต่อดีกว่า อ๋อ ผมต้องมาเติมเลือดก่อนเนาะ ก็ที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะครับ เป็น เป็นการพูดทีหลังเนาะ อัดเสียงทีหลัง เพราะว่าตอนที่ผมเล่นมันเสียงดังนะครับ ก็เลยอาจจะยังอัดเสียงตอนนั้นไม่ได้ อันนี้มาใส่เสียงทีหลังนะ โอเค เอ่อ ผมกดผิดนะครับ กดท่าผิด นี้อ่ะก็แข็งแกร่งขึ้นมากๆเลย ตีครั้งเดียวตายอ่ะ มีตั้งสี่ตัวนะครับ แต่ว่าเลเวลห่างกันพอสมควรก็เลยสู้ง่ายหน่อย ต่อไปคนที่สองครับ เขาก็พกโปเกมอนกันเยอะเลยเนาะ เรามีแค่สองตัวเองอะ ซึ่งก็ยังไม่มีแผนที่จะจับตัวใหม่นะครับ เพราะคิดว่าสองตัวก็โหดใช้ได้ ไปต่อกันคนที่สามครับ คนที่สี่ จะมีทั้งหมดกี่คนเนี่ยเยอะจัง ก็นี่นะครับจะเป็นโปเกมอนตัวใหม่ๆเนาะที่ทุกคนยังไม่เคยเห็น หมายถึงในเกมนี้นะ โอเคเขาให้อะไรเรามาให้นักเก็ตนะครับ นักเก็ต นักเก็ตปลา นักเก็ตปลานะครับ อะไรทำไมพูดยาวจังคนนี้ อ๋อ ก็คือเขาปลอมตัวมาเอง เขาจะมาชักชวนเราให้ไปอยู่ในแก๊งร็อกเก็ตนะครับ แต่เราไม่ไปก็เลย ก็เลยต้องสู้กัน เพราะเราเป็นคนดีอะ Come on come on นะครับ เขาชวนเรานะ ก็สำรวจไปในแต่ละที่นะครับ อาจจะพบโปเกบอลแบบนี้ เดี๋ยวขอแวะเติมเลือดแป๊บนึง ใครที่เคยเล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ หรือว่าน้องๆไม่รู้จักกันเลยอะเกมเนี้ย มีผมแก่คนเดียวเนี่ย โอเคก็เจอแต่ตัวหนอน เคตาปี้ โอเคเราสู้กันกี่คนเนี่ย เยอะจัง แต่เราก็ยังไหวนะครับ เพราะว่าเจ้ามังกร งูมังกรตัวนี้ของเราโหดมาก เกียราดอสนะ ชื่อของมันนะ ก็ตอนนี้ผมจะไล่ตามหาโปเกมอนนะครับ ที่คิดว่าอยากเอามาร่วมทีมนะ แต่ก็ยังไม่ถูกใจอ่ะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะเอาตัวไหนมาร่วมทีมนะครับ ตอนนี้มีแค่สองตัวอยู่เลย โอเค ถ้าเราเป็นหิน เอ้ย ถ้าเขาเป็นหิน เราใช้ธาตุน้ำ เราจะสู้ง่ายขึ้นมากๆเลย โอ้โห แล้วทำไมมีคนให้สู้เยอะจัง โอ้ หรือว่าเราจับตัวนี้ดี อีวาก ผมไม่แน่ใจว่ามีที่ให้จับหรือเปล่านะ โอ้ ตัวนี้ก็ผมก็ชอบนะ ยาโดรันเหรอ จำชื่อไม่ค่อยได้นะฮะ โคลัตต้า โอเค เลเวลยี่สิบสามแล้วครับ เนี่ย ไปกันต่อ มีคนให้สู้เยอะเกิน นี่ถ้าไม่โหดไม่ผ่านนะเนี่ย <laughs> ชมตัวเอง โอ้ เปลี่ยนตัวดีกว่าครับ ธาตุหิน เราต้องใช้ท่าน้ำ เพราะว่า อ่า เกียร์ดอสของผมยังไม่มีท่าน้ำนะ เฮ้ย เขาพกโปเกมอนกันเยอะจัง เวลยี่สิบห้าแล้วครับ ได้ท่าใหม่ด้วย เป็นอะไรเนี่ย ลาปิดเหรอ อ่านว่าไง <laughs> ลาปิดสปิน ลาปิด เอ่อ เหมือนฝนนะ ทำฝน สามารถสร้างฝนได้ก็เก็บไปใช้แล้วกัน โอ้ ยังเหลืออีกคนครับ ผมจะล่อเขาออกมาเพื่อที่จะได้ขึ้นไปเอาบอลข้างบนนะ พอทุกคนเห็นต้นไม้ตรงนั้นไหม ผมไม่สามารถตัดเข้าไปได้นะครับ เพราะว่ายังไม่มีท่าตัด ท่าตัดต้นไม้ เอ้า ยังมีอีก ใช่ไหมเนี่ย โอ้ เยอะจัด ก็อย่าโหดกับผมนักเลย ผมมีแค่สองตัวนะครับ ยังเหลือคุณหนูคนนี้อีกคนครับ เวลยี่สิบสี่ก็เวลาเวลขึ้นนะครับ ก็จะได้เลือดเพิ่มมานิดนึง ช่วยต่อชีวิต อีกสองคน สู้ไหมเนี่ย อ๋อ โอเคครับ ยังไม่สู้นะ ก็สบายใจหน่อย งั้นเราไปทำภารกิจดีกว่า เขาบอกให้เรามาหาคนชื่อบิวอ่ะ อ้าว คอมมีบิว คืออะไร อ๋อ คนนี้ก็คือ อ๋อ เป็นด็อกเตอร์นะครับ ที่เล่นพี่เลนเหรอ สลับร่างกับโปเกมอนอ่ะ โอเค แล้วทำไงต่อ เขาน่าจะให้ผมช่วยป้อนคำสั่ง teleport ก็เจ๋งดีเนาะ แปลงร่างเป็นโปเกมอนได้ด้วย เอ๊ะ ทำอะไรต่อ ก็ไปคุยกับเขาเหรอ ปุ๊บปุ๊บ โอเคครับ เขาให้เหมือนเป็น เอ่อ ตั๋วเรือ อ่า เขาให้ตั๋วเรือเรามานะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็เราจะได้ขึ้นเรือนะครับ เพื่อที่ ไปอีกเมืองหนึ่งอะ แต่จะใช้ตอนไหนก็เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็ตอนนี้ผมทำภารกิจข้างบนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เอ้า ตรงนี้ก็สามารถไปได้แล้วนะ เมื่อกี้ตำรวจ คุณตำรวจบังอยู่ งั้นเดี๋ยวเราไปลุยยิมกันครับ ยิมตรงนี้เป็นยิมที่สองนะครับ จะเป็นธาตุน้ำ เอาผมไปไหน อ๋อ พอดีเห็นร้านจักรยาน ก็เลยไปซื้อจักรยานครับ พอดีคนมีตังค์ โอ้โห ขายจักรยานเป็นล้านเลยเหรอพี่ โอเค ไม่มีครับ ผมยังไม่มีครับ แล้ววิธีไหนถึงจะได้จักรยานนะ เดี๋ยวผมไปหาวิธีก่อนนะ จำไม่ได้อะ น้องให้จักรยานพี่หรือเปล่า ไม่ให้นะครับ ใช่ลุงคนนี้เปล่า ไม่ใช่แฮะ หนูให้จักรยานพี่หรือเปล่า ไม่ ไม่ให้ ไอ้น้อง ไม่ให้ โอเค งั้นเข้ายิมกันก่อน เดี๋ยวค่อยหาวิธีนะครับ งั้นเราไปเริ่มกันที่ เอ่อ คนแรกกันเลย เดี๋ยว โอเค ผมขอเปลี่ยนตัวเป็นตัวนี้นะ เพราะว่า เลเวลมันใกล้กันละ ผมจะค่อยๆไต่ระดับเลเวลครับ ทีละตัว จะได้ไม่เก่งโดดกันเกินไปนะครับ โอเค สู้จบอย่างรวดเร็ว คนที่สอง เรียบร้อย โอเคครับ ต่อไปสู้กับหัวหน้ายิม นี่หน้าตาคุ้นๆไหม เหมือนทุกคนเคยดู อ่า โปเกมอนทางช่อง ช่องโมเดิร์นไนน์ ที่เป็น อ่า เพื่อนกับตัวเอกอะ เพื่อนกับซาโตชินะครับ แต่ผมจำชื่อไม่ได้ ชื่ออะไรนะ มินามิ ไม่ใช่ โอ้ โอเค ผมจัดการเรียบร้อยแล้ว ก็เลเวลผมห่างกับเขาพอสมควรเนาะ ก็เลยสามารถจัดการได้อย่างง่ายๆนะครับ นี่เขาให้ท่าเรามาด้วยนะ เป็นท่า water push push โอเค ตอนนี้ผมก็มีเข็มกลัดอยู่สองอันแล้วนะครับ นี่ เหลืออีกหกอันนะครับ ก็จะครบแปด ยิมที่สองจัดการเรียบร้อย งั้นเดี๋ยวเราไปเมืองถัดไปกัน ก็ว่างๆก็ไล่คุยกับทุกคนนะครับ เผื่อเขาให้ของเรา แต่ที่นี่ไม่ให้เลย ไม่ต้องคุยก็ได้มั้ง ฮัลโหล อ๋อ คนนี้จะเป็นการแลกกับ เอ่อ โปเกมอนนะครับ เป็น ถ้าเรามีโปเกมอนตัวที่เขาต้องการ ก็จะสามารถแลกกับโปเกมอนที่เขามีได้นะ ก็คือต้องอ่านชื่อโปเกมอนเขาดีๆนะ โอเค คุณตำรวจ เอ่อ คุณตำรวจบอกว่ามีตัวอะไรไม่รู้ ทำลายบ้านนะครับ หนีไปทางนู้นอ่ะ โอ้ เราเจอแก๊งร็อกเก็ตอีกคนนึงนะครับ ก็สู้เลย เพราะเราโหดกว่า โอ้ ตัวนี้น่ารักแฮะ น่ารักเหรอ หรือว่าน่ากวนๆ โอเค หายไปแล้ว ไปที่ต่อไปกัน โอเคครับ เรายังไม่มีท่าเนาะ เพราะงั้นเราก็ตัดต้นไม้ไม่ได้ ก็เดินไปทั่วๆนะครับ เผื่อเจอของ อ้าว ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูแป๊บ ระหว่างนั้นก็หาโปเกมอนไปด้วยนะครับ มีตัวไหนที่ถูกใจหรือเปล่า อู้ เนียส น่ารักดีนะ แต่ว่ามันเป็นธาตุ ธาตุธรรมดา ผมก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยอินกับธาตุธรรมดาเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นธาตุพืชนะครับ มีตัวไหนแปลกๆ น่าสนใจไหมนะ อะไรครับเนี่ย เจอแต่เนียส ทุกคนชอบเนียสกันไหม เออ เจอแต่เนียสจริงๆด้วย เนียสอีกแล้ว โอเค งั้นไปดูบ้านนี้ดีกว่า อันนี้เอาไว้ทำอะไรนะ อ๋อ จำได้แล้วครับ บ้านนี้คือหากเรามีโปเกมอนที่ไม่เก่งเนาะ เราก็เอามาฝากไว้ที่บ้านนี้ได้ ยิ่งใช้เวลานานเท่าไหร่ เลเวลของโปเกมอนตัวนั้นก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่เราก็จะเสียตังค์ด้วยนะ ฮัลโหลน้อง โอ้ ตัวคนนี้ก็จะขอแลกโปเกมอน แต่เราไม่มีตัวที่เขาต้องการนะครับ ก็เมื่อกี้คุณตำรวจเขาไม่ให้เราไปเนาะ เราก็มาทางนี้แทนนะ อ๋อ มีคนสู้อีกแล้ว แปะสบาย อ๋อ ผมก็นึกว่าจะสู้เป็นคู่ เอ้า นี่มันร่างแรกของเรานี่ โอ้ ปิกาจู ตาลา แต่ลองดูว่าจะเจอ โอ้โห เจอเนี้ยอีกแล้วครับ อืม บัตเตอร์ฟรี น่ารักจัง แล้วทุกคนอยากให้ผมจับตัวนี้ไหม มันเป็นร่างสามของเจ้าหนอนเขียวอะทุกคน รู้จักไหมเจ้าหนอนเขียว หนอนเขียว โอ้ย เสียหาย ก็เขาทำให้ผมติด ติด เอ่อ ติดพิษติดชานะครับ สีเหลืองๆนี่คือทำให้เราบางครั้งอาจจะไม่สามารถใช้ท่าได้นะ โอเค เราไปดีกว่า เพราะว่าเสี่ยงที่จะไม่รอดนะครับ โอ้ รอบเดียวหาย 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 แต่เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ เสี่ยงมากๆ ขอเปลี่ยนตัวก่อนแล้วกัน โอเค เรียบร้อย โอ้ ลงมายังเมืองถัดไปแล้วครับ ก็ไม่ไกลมากเนาะ แต่กว่าจะมาถึงนี่ได้ก็สู้คนมาเยอะมากอะ อะไรเนี่ย เขาให้อะไรเรา วี เอส Seeker นะครับ ก็คือเผื่อเราว่า เผื่อเราอยากจะรีแมทช์กับใครนะครับ อยากจะสู้กับคนคนนั้นอีกนะ เพื่อเพิ่มเลเวลแหละ แต่ตอนนี้เหนื่อยมาก สู้กับคนมาเยอะมาก โอเค ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ โอ้ เราคุยกับโปเกมอนได้ด้วย ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน เฮ้ย นี่มันโรงยิมนี่นะ ใช่ โรงยิม แต่ว่ามีต้นไม้นี่อีกแล้ว เพราะงั้นเราก็ต้องหาท่าก่อนนะ เราถึงจะตัดเข้าไปได้นะ เอ๊ะ คุยอะไรเนี่ย หึ เฮ้ย เขาพูดถึงอะไรอะ พูดยาวจังคุณลุง เอ้า ไบวอชเชอร์ เราได้ตั๋วจักรยานมาครับ งั้นเราน่าจะเอาไปแลกได้แล้วนะ เพราะงั้นเราก็ไม่ต้องจ่ายเงินหนึ่งล้านใช่ไหม ก็มันแพงเกิน ขอบคุณครับคุณลุง พูดยาวแต่ก็ให้ของ ถือว่าดีนะ โอ้ น้องคนนี้ก็แลกโปเกมอน แต่ว่าเรายังไม่มีตัวที่เขาต้องการ นี่คืออะไร โอ้ เขาเป็นนักตกปลานะครับ ให้คันเบ็ดมา คันเบ็ดเป็นอันนี้ออก เป็นคันเบ็ดไม้ เก่าๆ แก่ๆ โอเค ตกไม่ขึ้น เอาใหม่ เดี๋ยวผมขอตั้ง อ่า ผมกดปุ่มเดียวก็จะสามารถตกได้เลย เอ้า โอเค ได้แล้ว ปลาติดเบ็ด ปลาตัวอะไร อ่ะโถเฮ้ย ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเอง โอเค ไม่ต้องการ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ไปหาโปเกมอนตัวใหม่กัน เดี๋ยวก่อนทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ กดตรงปุ่มนี้เลย กดเป็นกระดิ่งดิงดองไปเลยนะ <laughs> หากใครอยากสนับสนุนผมโดยตรง ก็กดเป็นสมาชิกของผมได้นะ เริ่มต้นเพียงเดือนละ ยี่สิบบาทเอง